สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ทุกท่านเข้าสู่โลกแห่งความเชื่อ โลกแห่งความมหัศจรรย์ของหมอวาด Amazing Tarot Channel นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาดูดวงในมิติความสัมพันธ์หญิงรักหญิงนะคะ ในกลุ่มเดี๋ยวเราร้อยเรียงกันไปตามลำดับนะคะ มีราศีเมษ ราศีพฤษภ และราศีเมถุนนะคะ ความรักความสัมพันธ์ประจำเดือนกันยายนนะคะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สองพันยี่สิบเอ็ด เนาะ อ่ะ เปิดใจกว้างๆนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ไม่ได้ระบุตัวตน ไม่ได้ใช้วันเดือนปีเกิดดวงคู่นะคะ ดังนั้นฟังไว้เป็นแนวทางนะ อ่ะ เรามาเริ่มที่ราศีเมษกันก่อนเนาะ เป็นมิติความสัมพันธ์ที่สวยงาม ทำให้โลกใบนี้สวยงามอีกหนึ่งความสัมพันธ์หนึ่งเลยนะอ่ะ ชาวราศีเมษนะคะ ในกลุ่มหญิงรักหญิงช่วงกันยายนนี้นะคะ ความสัมพันธ์ของคุณยังคงไปในทิศทางที่เหมือนจะมีการเฉลิมฉลองเกิดขึ้นในหมู่ของคู่ของคุณเอง แล้วก็เพื่อนพ้องน้องพี่คนสนิทมิตรสหายนะคะ มีการพบเจอกันนะคะ มีการเอ่อเขาเรียกว่าความรู้สึกไปในทิศทางที่ดีในช่วงของต้นเดือนกันยายนกันยายนเลยทีเดียวนะคะมีความเข้าใจไปในทิศทางที่ดี ชาวราศีเมษความรักมีการเรื่องของการดูแลเอาใจใส่กันมากขึ้นนะคะ บางคนก็ดูแลในช่วงของการฉีดวัคซีน บางคนก็มีการซื้อของทำเซอร์ไพรส์เป็นพวกครีมบำรุง หรือว่าเขาเรียกว่าทำอาหารไปให้แฟน หรือว่าทำหลายๆสิ่งหลายอย่างเป็นการแสดงออกให้เห็นว่าความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่เข้าอกเข้าใจและเอาอกเอาใจนะคะ ถือเป็นเรื่องที่ดีเลยนะคะ เอ่อแต่ให้เรามาระวังช่วงกลางเดือนของเดือนกันยายนนะคะ ชาวราศีเมษนะคะ บอกว่าจะบอกแบบนี้เป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีเมษบางคนเนี่ยนะคะ พอเข้ากลางเดือนมันจะมีเรื่องของปัญหาส่วนตัว ปัญหาในการทำงาน ปัญหาที่มันไม่ได้เกี่ยวกับความรักเข้ามา มันทำให้คุณรู้สึกว่าอยากอยู่เงียบๆ อยากอยู่เฉยๆ ทีนี้เมื่อความรักของคุณมีการเอาใจใส่กันเกิดขึ้น ก็จะมองเห็นข้อแตกต่างอารมณ์ที่แปรปรวนนะคะ บางทีเขาก็อยากจะถามเราอย่างเงี้ยเนาะ หรือว่าราศีเมษอยากรู้สึกอยากจะไปถามแฟน เพราะรู้สึกบรรยากาศดูแฟนเครียดๆอะไรแบบนี้นะคะ มันก็ก่อให้เกิดรู้สึกว่าเอออย่าเพิ่งยุ่งได้ไหม อยากมีโลกส่วนตัวเกิดขึ้น มันทำให้คุณคิดมากและกังวลใจ เอ๊ะทำไมอยู่ดีๆเขาเปลี่ยนไปในช่วงกลาง อ่า กลางเดือนกันยายนนะ แต่สุดท้ายทุกอย่างก็จะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ก็ยังคงรักกันเหมือนเดิมเนาะ และช่วงของปลายเดือนกันยา มีเกณฑ์ที่ชาวราศีเมษคู่รักกันนะคะ จะมีเกณฑ์มีความรักกันที่ดี มีความหึงหวง มีปัญหาหึงหวง หรือว่ามีความ หึงหวง ทำไมตอบไลน์ไม่ตอบ ทำไมไปคุยกับคนใน เอ่อโซเชียล มันไม่ดีนะ เนี่ย เกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นนะคะ ในกลุ่มของชาวราศีเมษ มันเนื่อง ถ้าคุณราศีเมษ คุณต้องไปดูแฟนคุณราศีอะไรด้วยนะคะ เพราะว่าอะไรที่เกิดกับดวงเมษ ย่อมกระทบดวงแฟนราศีคุณนะคะ อะไรที่เกิดกับแฟนราศีคุณ มันก็จะหมุนเวียนอยู่ตรงกลาง กระทบกับราศีคุณเหมือนกัน เพราะฉะนั้นอย่าลืมดูทั้งสองราศี ถ้าราศีเดียวกันก็ดูคลิปเดียวได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าดูแบบภาพรวมความรักของชาวราศีเมษในกลุ่มคู่รักหญิงรักหญิงในเดือนกันยายน มันจะเป็นเหมือน curve ลูกคลื่นนะคะ แต่ไม่ได้คลื่นใหญ่จนน่ากังวลนะคะ ก็จะเป็นในลักษณะแบบมีความสุขดี อ่ะ มีปัญหาหน่อยนึง อ่ะ สักพักมีดูมีความสุข อ่ะ พอตก พอพอตกปลายเดือนอ่ะหึงหวงหรือว่าไม่มีเหตุผลใส่กันแต่เป็นเพราะว่าพื้นฐานมาจากความรัก อยากเอาใจใส่หรือว่าบางทีจ้ำจี้จ้ำไชเรามากเกินไปเอ่อเกินไปในมุมมองของความปรารถนาดีนะมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะบางทีรู้สึกว่าหึงหวงเราเกินไปหรือเปล่าไร้เหตุผลหรือเปล่ามันก็จะมีเกิดขึ้นในช่วงของปลายเดือนกันยายนค่ะแต่ภาพรวมหมอวาดมองว่าดีนะคะยังไม่ได้มีอะไรที่จะต้องน่ากังวลนะก็หมั่นดูแลกันละกันแล้วก็ดูแลในเรื่องของสุขภาพดูแลในเรื่องความสวยความงามนะคะหาของมาประทินโฉมนะคะแต่ว่าคุณจะหนักไปทางเรื่องของการกินนะคะคู่นี้เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังเรื่องของน้ำหนักตัวนะคะไปต่อค่ะเราไปต่อที่ราศีพฤษภกันนะคะชาวราศีพฤษภนะคะในกลุ่มหญิงรักหญิงนะประจำเดือนกันยายนสถานการณ์ความรักคู่ของคุณเป็นอย่างไรนะคะเปิดใจกว้างๆค่ะหมอว่าไม่ได้ใช้วันเดือนปีเกิดนะคะเป็น general reading เป็นการอ่านดวงแบบภาพรวมนะคะชาวราศีพฤษภเนาะคุณดูราศีคุณแล้วอย่าลืมไปดูราศีแฟนนะคะอะไรก็ตามที่เกิดกับเราย่อมกระทบแฟนคุณแฟนคุณราศีแฟนคุณมีอะไรอะไรที่เกิดกับเขาย่อมกระทบตัวเราเป็นเรื่องปกติค่ะดังนั้นอย่าลืมดูทั้งสองราศีนะคะ เปิดใจกว้างๆค่ะทีนี้ชาวราศีพฤษภนะคะความรักความสัมพันธ์หญิงรักหญิงนะคะในช่วงของเดือนกันยายนไปในทิศทางที่ระมัดระวังนะคะต้นเดือนเลยนะคะต้นเดือนนะคะค่อนๆไปจนถึงวันที่สิบสองกันยายนมีเกณฑ์นะคะจะเขาเรียกว่าทะเลาะกันหรือว่ามีความคิดเห็นไม่ลงรอยกันเกิดขึ้นในเรื่องที่เอาจริงๆนะมันเป็นเรื่องเก่าที่ยังไม่ได้เคลียร์กันนั่นแหละค่ะพวกคุณจะเอามาเป็นปัญหาเวลาที่คุณมีปัญหาเล็กๆน้อยๆคุณจะมีเรื่องนี้ผุดขึ้นมาอันนี้ต้องระมัดระวังบางดวงชะตาด้วยจะทะเลาะกันด้วยเรื่องเก่าๆนะคะแต่ถามว่าสถานการณ์จะผ่านไปได้ด้วยดีไหมก็จะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะแต่ระมัดระวังนิดนึงนะคะไม่ว่าจะเป็นทางเราทางเราเนี่ยอาจจะมีพื้นดวงของคุณอ่ะมันมีมุมมองของความเจ้าชู้นะคะ อาจจะ ราศีพฤษภอาจจะมีมุมมองคือมีแฟนแล้วแหละแต่ก็อาจเช็คเรตติ้งเช็คเสน่ห์หรือว่าอาจจะไปทักใครในโลกโซเชียล มันเหมือนหรือไปให้กับให้ความหวังใครหรือเปล่าอันนี้ต้องระมัดระวังนะคะเพราะว่าชาวราศีพฤษภมันจะมีเกณฑ์บางดวงชะตานะถึงแม้คุณจะราศีพฤษภเหมือนกันแต่ยังมีวันเดือนปีเกิดที่ต่างกันนะคะบางเกณฑ์บางดวงชะตามีเกณฑ์ที่จะแบบว่าจะหว่านเสน่ห์อ่าให้ให้ความหวังกับสาวๆคนอื่นนะคะให้ความหวังกับคนคนอื่นแบบเนี้ยเนี่ยข้อเนี้ยนะคะมันก็จะเกิดการทะเลาะกันอีกแล้วหรือถ้าคุณเคยให้ความหวังหรือคุณมีพฤติกรรมที่ออกไปทางในทางเจ้าชู้หรือว่า friendly เกินไปเนี่ย แฟนคุณจับได้หรือว่าตัวคุณหลุดมาเองคุณก็จะทะเลาะกันด้วยเรื่องนี้ ในเคสใหม่แต่จะดึงเรื่องเก่ามาพูดเอาอีกแล้วทำอีกแล้วนะนิสัยเหมือนเดิมอีกแล้วนะเนี่ยมันจะมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภต้องระมัดระวังเรื่องของการเผลอใจเรื่องของความ friendly กับเพศเอ่อกับคนอื่นที่ไม่ใช่คู่ของตัวเองด้วยอันนี้ต้องระมัดระวังแต่ถามว่าคู่นี้ทะเลาะกันแล้วเป็นยังไงทะเลาะง้อกอด กอดรัดฟัดเหวี่ยง คืนดีทะเลาะง้อ พาไปกินของอร่อย หาย คู่นี้จะเป็นลักษณะแบบนี้ พ่อแง่แม่งอนกระฟึดกระฟัดเป็นอย่างนี้ตลอดทั้งเดือนค่ะ แล้วก็ระมัดระวังความเจ้าชู้ของเราที่อาจจะไปโปรยเสน่ห์โดยที่เราไม่รู้ตัวด้วย เพราะฉะนั้นเวลาจะพูดคุยกับใครอ่ะให้ระมัดระวังหรือคุยกับแฟนเราให้ดีๆนะคะอ่ะ นี่คือภาพรวมของชาวราศีพฤษภประจำเดือนกันยาค่ะ ต่อไปค่ะเราไปดูราศีเมถุนกันนะคะ ราศีเมถุนจ๋าเปิดใจกว้างๆค่ะ ถึงแม้คุณจะราศีเมถุนเหมือนกัน แต่คุณยังมีวันเดือนปีเกิดนะคะ เวลาเกิดที่ต่างกันเนาะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้จึงเป็น general reading ฟังไว้เป็นแนวทางนะคะอ่ะพอ มาถึงเมถุนแล้วความรักของคุณหญิงรักหญิงประจำเดือนกันยายนโอ้ ใครโสดอยู่บ้างคะบอกได้เลย คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรักนะคะอ่ามีเกณฑ์พบเจอคนรักอาจจะเป็นคนรักเก่าด้วยก็ได้ แต่เรามาพูดของมุมมองในคนมีคู่ดีกว่า เดี๋ยวคนโสดไปทำคลิปแยกให้นะคะ ชาวราศีเมถุนนะคะ ภาพรวมความรักของคู่รักในกลุ่มเมถุนนะ หญิงรักหญิง คุณอย่าลืมไปดูราศีแฟนคุณด้วยนะคะ เพราะว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นความเป็นคู่ย่อมกระทบทั้งสองราศี เพราะฉะนั้นต้องดูทั้งสองราศีค่ะ ในความเป็นคู่ครองในความเป็นคู่รักนะคะ ชาวราศีเมถุนในเดือนกันยายนยังคงรักกันดีอยู่นะคะ และเป็นความรักที่เป็นผู้ใหญ่ด้วยนะ มีความเอาอกเอาใจ มีการปนเปื้อปฏิบัติซึ่งกันและกันไปในทิศทางที่ดี แต่ว่าในช่วงของสัปดาห์ที่สองนะคะ ระมัดระวังเรื่อง การพูดจาหรือว่าการทำอะไรที่ไม่รักษาสัญญา คุณสัญญาอะไรกับแฟนคุณไว้ ถ้าทำไม่ได้อย่าเพิ่งรักษาอย่าเพิ่งรับปากนะคะ อาจจะทะเลาะกันได้ในช่วงสัปดาห์ที่สอง รับปากจะซื้ออะไรให้เธอ รับปากจะเอ่อรับปากจะมาหา อันเนี้ยแนะนำเลยว่าพยายามพูด ไปในทิศทางว่าถ้ามาไม่ทันห้ามโกรธนะด้วยนะคะ สัปดาห์ที่สองนะอาจจะทะเลาะกันด้วยเรื่องนี้ แต่โดยความรักของคุณเนี่ยจริงๆแล้วคู่นี้เป็นคู่ที่ถ้าไม่ชักสีหน้าใส่กันไวก็จะเป็นคำพูดที่รุนแรงที่บาดใจ ไม่รู้ว่าพูดเพื่อให้ก่อประโยชน์อะไรอะนะคะ ในการประชดประชันกัน จริงๆแล้วพื้นฐานก็จะรักกันอยู่ดีแหละ ช่วยกันทำมาหากินดีกว่า ความรักของชาวราศีเมถุนถ้าเป็นในแบบคู่เป็นแบบคู่รักที่มีการลงทุนร่วมกันจะมีเรื่องของข้อพิพาทข้อทะเลาะกันในเรื่องของการทำมาหากินในการร่วมลงทุนนะคะ ถึงพวกคุณจะช่วยกันดีอยู่ แต่ความคิดจะไม่ค่อยลงรอยกันเท่าไหร่ มีคนใดคนหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นตัวคุณเมถุนก็ได้ หรือแฟนคุณมีความคิดเป็นผู้ใหญ่อยากให้คุณเป็นผู้ตาม หรือคุณอาจจะมีความคิดเป็นผู้นำอยากให้เขาเป็นผู้ตาม ซึ่งตรงนี้แหละค่ะบอกได้เลยว่าลำบากคุยกันพบกันครึ่งทาง แต่ถ้าเป็นคู่รักโดยทั่วๆไปนะคะ ก็บอกแล้วนะคะ ช่วงสัปดาห์ที่สองให้ระมัดระวังเรื่องของการสัญญา สัญญาแล้วทำไม่ได้ก็กลายเป็นปัญหา อันนี้ต้องบอกเอาไว้ก่อนนะคะส่วนชาวราศีเมถุนบางดวงชะตานะ ให้ระมัดระวังเรื่องของการที่คุณอาจจะไปหว่านเสน่ห์แอบเขียนไลน์แอบคุยไลน์กับใครอยู่นะคะ นี่คือในอีกมิติหนึ่งนะคะ บอกได้เลยว่าความลับจะถูกเปิดเผยนะคะ ในช่วงของประมาณปลายสัปดาห์กันยายน เพราะฉะนั้น ใครมีความลับนี้อยู่นะเมถุนนะ แฟนคุณจะรู้ในช่วงของปลายเดือนกันยายน ต้องระมัดระวังในเรื่องของความลับรั่วไหล ความลับแตก แอบรัก แอบซ่อน แอบซ่อนใครสักคนอยู่ที่ที่แฟนเราไม่รู้รอบนี้รู้แน่นอนค่ะ จากอะไรรู้ไหมคะ จากพฤติกรรมของคุณนั่นเองที่ไม่รักษาสัจจะเวลาทำอะไร มันจะย้อนกลับไปตรงนั้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นสัปดาห์ที่สองเริ่มระแคะระคาย สัปดาห์ที่สี่อาจจะจับได้เลย ทั้งทั้งเป็นตัวตน ทั้งเป็นภาพ หรือทั้งเป็นข้อความ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังค่ะ อะไรที่มันคาราคาซังอยู่นะคะ ต้องเคลียร์ๆนะ ก่อนที่ความรักมันจะแตกแม้ว่าคุณจะไม่ได้คิดอะไร คุณจบไปแล้วก็ตามหรือคุณกำลังยื้อกันอยู่ แต่ถ้าเป็นความรักที่ซ้อนออกมาที่ไม่ใช่ตัวจริงของคุณ อันเนี้ยได้รู้กันแน่นะคะ อันนี้ฝากเอาไว้ค่ะสำหรับชาวราศีเมถุนประจำเดือนกันยายนจบแล้วนะคะสำหรับสามราศีเมษพฤษภและเมถุนนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ รู้เท่าทันดวงชะตาดีกว่าเกิดอุปสรรคแล้วเราล้มทั้งยืนค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ